โอเคครับ อันนี้ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะดู บอลที่ถ่ายทอดสด ที่ต้องจ่ายเงินได้นะครับ เช่นออสเตรเลียกับเวียดนามนะครับ เดี๋ยวผมขอดู หรือญี่ปุ่นกับจีนนะครับ เนี่ยผมเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยผมจะเข้าไปดูได้เลยนะฮะ ตอนนี้ ห้าสิบ บาทเองนะ ผมว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ นี่ครับ อย่างเช่นออสเตรเลียกับเวียดนามตอน สิบหกนาฬิกา นี่ก็คือเข้าไปดูได้เลยครับ ก็แนะนำนะครับ สมัครสมาชิกแค่ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ตอนนี้เสียครั้งแรก ห้าสิบ บาทเอง นะครับ ก็คุ้มมากๆเลยนะครับ ดูได้ทั้งบนมือถือ และก็ดูได้ทั้งบนคอมนะครับ แถมแคสหน้าจอไปยัง ทีวีได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ คุ้มมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ผมสามารถดูออสเตรเลียกับเวียดนามได้แล้ว ตอนนี้นี่นะฮะ โอ้โห นะครับ เตรียมแล้วนะครับ นี่ เตรียมดูอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง ครับ แล้วก็เดี๋ยวสักพักเราก็จะดูเวียดนามกับพม่ากันนะครับ อีก ยี่สิบ นาทีครับ โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ